ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับผมนาย Shorty Bluejova อีกเช่นเคยครับ วันนี้ครับดูไม่ผิดครับ เรากลับมากันที่เกม Final Fantasy 14 Online ครับ เนื่องจากตอนนี้ครับเขาเปิดให้เราเล่นเนี่ยฟรีจนถึงเลเวล 60 แล้วนะครับ เดิมทีต้องเป็น Air Time ใช่ไหมเสียตังค์ซื้ออะไรแบบนั้นนะครับ เข้าไปใช้จ่ายบริการรายเดือนนะครับในการเข้าไปเล่นนะครับ ตอนนี้เปิดฟรีถึงเลเวล 60 แล้วนะครับ ผมซึ่งไม่พลาดครับ เคยทำคลิปไว้ 5-6 ปีก่อนครับ ก็อยากจะกลับมาสานฝันตัวเองให้เลเวล 60 กับเขาเหมือนกันนะฮะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศเบื้องต้นของเกมเลยกันแล้วกันว่าเป็นอย่างไรนะครับ อันนี้เริ่มใหม่เล่นใหม่ เพราะฉะนั้นใครที่มีความรู้อยู่แล้ว มาแนะนำเทคนิคกันได้เลยนะครับ คลิปนี้จากแค่เบื้องต้นเท่านั้นนะครับ เมื่อท่านผู้ชมโหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ มันยังเข้าเกมไม่ได้นะ โหลดจาก Steam เสร็จแล้วเนี่ยเขาก็จะถามถึงเรื่องของ ID ก่อน เรามี ID หรือยัง ถ้าเกิดเรามี Square Enix Account อยู่แล้วเนี่ย ก็สามารถเข้าไปเล่นได้เลย ใครที่ดูคลิปของเราบ่อยๆของค่าย Square Enix อ่ะ ผมจะมีทำคลิปสอนไปแล้วนะครับ หลักการมันคล้ายๆกัน แต่มันจะแตกต่างกันเล็กน้อยสำหรับคนที่ไม่มี ID ก็สมัครด้านล่างได้เลยนะครับ เดี๋ยวเปิดให้ดูเร็วๆกันแล้วกัน แต่โดยหลักแล้วมันก็เหมือนการสมัคร ID ของเกมทั่วไปนะครับ ซึ่งมาถึงเขาจะถามประเทศก่อนนะครับ ซึ่งไม่มีภาษาไทยนะ ไม่มีประเทศไทยด้วย เพราะฉะนั้นก็เลือก United States ไปแล้วแหละ ให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็กดตกลงแล้วก็ next ไปนะครับ ล็อกอินเข้าเกมอะไรเงี้ยนะครับ ก็ลองใส่ดูกันแล้วกันนะครับ ผมลองดูดิ Shorty test test ได้ปะ ถ้าอย่างเงี้ยแสดงว่าใช้ ID นี้ได้นะครับ แล้วเราก็ใส่ password ไปนะครับ ให้ตรงกันนะครับ ก็พยายามใส่ให้มันมีตัวใหญ่ตัวเล็กตัวเลขตัวอักขระพิเศษอะไรเงี้ยนะครับ ก็ 8 ตัวมันจะได้ผ่านนะครับ อันนี้ก็คือเป็นอีเมลเราเอาไว้แบบ เผื่อเวลามีปัญหาอะไรเงี้ยให้เขาส่งอีเมลอะไรมานะครับ วันเดือนปีเกิด แล้วก็คำถามกันลืมเผื่อบางทีเราลืม password ก็คือเวลาท่านผู้ชมลืม password อ่ะนึกออกใช่ไหมก็จะมีคำถามอีกคำถามหนึ่งขึ้นมานะครับ เพื่อที่เป็นการยืนยันว่าคนที่กำลังกู้ข้อมูลเนี่ยเป็นเราจริงหรือเปล่านะก็ใส่ไปให้เรียบร้อยแค่นั้นเองนะครับ แล้วก็อย่าลืมเช็คอีเมลด้วยนะ มันจะมีการ ส่งอีเมลมายืนยันด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นหลักการก็เหมือนการสมัครอีเมล สมัครนู่นนั่นนี่ทั่วไปอ่ะสมัครเกมทั่วไปไม่ได้มีอะไรซับซ้อนนะครับ ส่วนคนที่มี ID อยู่แล้วเนี่ยก็คืออันบนใช่ไหมครับเราก็สามารถล็อกอินได้เลยนะครับ ส่วน one time password นะครับ อันนี้เว้นไว้นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดคนที่เพิ่งสมัคร ID ใหม่ๆเนี่ย มันจะไม่ได้มีเรื่องของการใส่ one time password เพราะฉะนั้นปล่อยว่างได้นะครับ ก็ใส่ ID password ไปนะครับ เมื่อล็อกอินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ได้เจอหน้าตาแบบนี้ครับ ผมเป็นภาษาญี่ปุ่น แสดงว่า ID ผมเลือกประเทศญี่ปุ่นไว้แน่เลย มันเลยเป็นภาษาญี่ปุ่นไงนะครับอันนี้ก็ติดตั้งไม่ติดตั้งกดตกลงกด next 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 ไปให้เรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นเขาก็จะเปิดตัวของ Launcher ขึ้นมานะครับ ก็คือเป็นตัวที่เอาไว้แบบ เข้าเกมนั่นแหละอธิบายอย่างนี้ก็แล้วกันนะครับ มันจะมีการดาวน์โหลดข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ก็เนี่ยรออีกประมาณครึ่งชั่วโมงก็อดใจรอหน่อยก็แล้วกันนะครับ ตอนแรกนึกว่าโหลดใน Steam ทีเดียวจบไม่จบนะ มีการดาวน์โหลดอีกระลอกหนึ่งด้วย Launcher ของตัวเองนั่นเองครับ เอาละดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ มันก็จะเปลี่ยนเป็นปุ่ม Play นะครับ กดแค่นี้แหละเข้าสู่เกมกันได้ครับ เอาล่ะเข้าสู่เกมมาแล้วนะครับ สิ่งแรกที่อยากจะแนะนำคือการปรับ config ครับ เหตุผลเพราะว่าเวลาเราเพิ่งลงเกมมันไม่ full screen เว้ย เราต้องมาปรับ full screen เอาเองแล้วแต่เราเลยก็แล้วกันนะครับว่าเครื่องเราไหวแค่ไหนนะครับ UI เล็กเกินไปไหมอยากจะขยายหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับก็ gamma level ปรับได้หมด FPS ก็จะปรับได้หมดเห็นไหมครับ นั่นแหละก็จะเป็นประมาณนี้ ส่วนเรื่องของกราฟิกอื่นๆก็ตรงนี้นะครับ ซึ่งขึ้นอยู่กับท่านผู้ชมอีกแล้วนะครับว่าไหวแค่ไหน ผมจะลองปรับ maximum เลยกันละกันนะครับ เอาที่แบบสูงที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับ นี่คือสูงที่สุดแล้วนะ เสร็จแล้วนะครับ เกมนี้มันก็สามารถใช้จอยได้ด้วย เพราะว่ามันลงทั้ง PS4 ทั้ง Xbox อะไรพวกนี้ใช่ไหมครับ มันใช้จอยได้นะครับ แค่ต่อจอยไว้ Steam มันรู้จักก็สามารถที่จะใช้จอยได้เลย อันนี้แล้วแต่ความถนัดนะครับ เอาล่ะผมปรับแค่นี้แหละขี้เกียจปรับเยอะครับ เดี๋ยวไปเรียนรู้กันในเกมดีกว่า เริ่มเลยกันแล้วกันครับ อ๋อ มันมีคำสั่ง Data Center ด้วยนะครับ ก็ลองดูกันแล้วกันนะครับว่าตัวเองเนี่ยอยู่ที่ไหนนะครับ ซึ่งคนไทยผมเข้าใจว่าจะเล่นเซิร์ฟเวอร์ทอนเบรี่นะครับ หรือว่าที่เขาชอบแซวกันว่าธนบุรี <laughs> โอเค เพราะฉะนั้นก็อันนี้จำไว้นะครับว่าเป็น Elemental แล้วก็เซิร์ฟเวอร์ทอนเบรี่นะครับไปเริ่มเลยกันแล้วกันครับ สตาร์โต เดี๋ยวก็จะมี cutscene มาให้ดู ผมบอกเลยครับว่าถ้าใครชอบดู cutscene นะครับ ไปติดตาม YouTube ของ
A vibrant planet blessed by the light of the crystal.
Final Fantasy 14 Online เอาไว้ มันจะมี movie ให้ดูค่อนข้างเยอะครับ ไม่ว่าจะเป็นเปิดตัว patch ใหม่อาชีพ ใหม่
Amid azure seas,
อะไรแบบเนี้ยคือมันแบบอลังการงานสร้างจริงๆอ่ะ
encompassing the westernmost of the three great continents, there lies a realm embraced by gods, Eorzea, seeking dominion over all.
ลอง ไปดูเหมือนหนัง เลย ดูได้เหมือนหนังเลยจริงๆ อันนี้ผมจำได้เลยตอนที่ เซิร์ฟเวอร์ปิดให้บริการครั้งแรกครับ เขาปล่อยคลิปกับบอสออกมา
Rising in desperate resistance, the forces of the Eorzean Alliance met their would-be conquerors in the field.
คือต้องเล่าให้ฟังว่า Final 4 เวอร์ชัน 1อ่ะ มัน ไม่ประสบความ สำเร็จไงเขาเลยปิด ปรับปรุงใหม่นะครับกลายเป็นเวอร์ชัน 2.0 และอัน นั้นอ่ะ
Yet, even as the battle raged, from its core emerged the Elder Primal Bahamut, who unleashed his fury upon the realm.
ถึงจะสำเร็จครับ หลังจากจบช่วง movie นะครับ แน่นอนครับ เราต้องทำการสร้างตัวละครกันก่อนนะครับ ก็มันก็มีหลายเผ่านะ อันนี้แล้วแต่ความชอบเลยนะครับ อันนี้ก็ดูเหมือนมนุษย์นะ อันนี้ก็สูงสูงหน่อยนะครับ ประมาณเอลนะครับ เดี๋ยวซูมดูหน่อยสิโหดูดีกว่าเดิมเยอะเลยนะ ก็เกมมันเปิดมานานแล้ว ต้องมีการปรับปรุงกันบ้างนะเนี่ย โอเค มีอะไรอีก มีเผ่าตัวเล็กเนาะ อันนี้เผ่าแบบหูสัตว์นะครับ มีหางด้วย อันนี้ก็ประมาณออกครับตัวใหญ่ๆ อันนี้ไม่รู้ว่าเป็นอะไร <laughs> สมัยผมเล่นมันไม่มีตัวนี้นะ ถ้าจะไม่ผิดอ่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้ งั้นเดี๋ยวผมเลือกผู้ชายมนุษย์ก็แล้วกันนะครับ ผู้ชายมนุษย์ ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับ ส่วนด้านล่างก็คือเป็นแค่ท่า pose เท่านั้นเองนะครับ ไม่มีอะไรครับ confirm เลยก็แล้วกันนะครับ เสร็จแล้วเขาก็ถามว่าตัวเราจะแบบเป็น Midlander หรือ Highlander นะครับ Highlander นี่เหมือนกับคนละเขาเรียกว่าอะไรคนละเผ่ากันแล้วกัน เป็นมนุษย์ที่แบบอาศัยอยู่คนละโซนกัน ซึ่ง status แตกต่างกันด้วยนะ ดูด้านซ้ายเห็นไหม ถ้าเกิดเป็น Midlander นี่ Strength 22 Dex 19 Wit 20 Int 23 แล้วก็ Mind นะครับ อันนี้น่าจะย่อมาจาก Mind นะ Mind 19 นะครับ ก็จะเห็นว่าแตกต่างกันเล็กน้อยนะ Highlander จะ Strength 23 Dex 20 Wit 22 Int 18 แล้วก็ Mind 20 งั้นผมว่าเลือก Midlander นั่นแหละดีแล้วนะ เพราะ Int เยอะกว่าครับ เผื่อจะไปเล่นนักเวทนะครับ ส่วนที่เหลือคือการปรับพวกการแต่งตัวครับ เช่นความทรงความสูงอะไรเงี้ย คือมันปรับได้ค่อนข้างละเอียดเลยนะ สีผมอะไรปากเปิก คือมันได้เยอะมากจริงเอาไปว่านั่นแหละลองปรับดูกันแล้วกันครับ มันปรับได้เยอะมากครับ ทรงผมสีผมอะไรเงี้ย บางคนก็แต่งตัวอย่างกับพวกพระเอก Final ภาคต่างๆเลยครับ มันปรับได้เยอะก็ปรับเลยก็แล้วกันเดี๋ยวผมขอตัดฉากเลยครับ เพราะว่ามันใช้เวลาในการปรับนานเหมือนกันนะสำหรับคนที่ต้องการตกแต่งครับ ปรับได้เยอะมากครับ เอาล่ะผมก็ได้ทำการสร้างตัวละครเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ใช้เวลาสร้างอยู่ประมาณล่อไปครึ่งชั่วโมงเลยครับ เพื่อให้ได้แบบนี้ <laughs> ไม่รู้ว่าเพื่ออะไรเหมือนกันนะโอเค confirm เลยก็แล้วกันนะครับ จัดไป แล้วเขาก็ให้ save ด้วยนะครับว่าอันเนี้ยเผื่อเราไปเล่นตัวอื่นไง จะได้โหลดสล็อตลงมาได้นะครับ จะได้ไม่ต้องแต่งใหม่อะไรเงี้ยนะ อันนี้ก็คอมเมนต์ว่าอะไรดี my second chance แล้วกันครับ นี่ เป็นครั้งที่2นะครับ ที่ผมเข้ามาสู่เกมนี้ครับ เอาล่ะ คราวนี้เขาจะให้เราเลือกเดือนเกิดอะไรเงี้ยนะครับ ก็เลือกได้เลยครับ มันก็จะมีหลากหลายนะครับเนี่ยเห็นไหม first อันนี้ถ้าจะเทียบก็คือ 12 เดือนของบ้านเราละนะ มกราคมกุมภาอะไรก็ไล่ไปเนาะ ผมเอาเป็นแบบพฤษภาก็แล้วกันนะครับ พฤษภา29อะไรอย่างงี้ ตัวอย่างในตัวอย่างนะ โอเคอ่ะตกลงไปครับผม อันนี้ก็จะเป็นตัวของ ต้องบอกว่าไงดี ประมาณราศีอ่ะ <laughs> ผมก็ไม่รู้จะเรียกยังไงเหมือนกัน เดี๋ยวผมเลือกก่อนแล้วกันนะ เอาแบบเท่ๆ ถ้าเป็นสัญลักษณ์เท่ๆเหรอ ไม่มีเลยวะ นี่ไหมล่ะ นี่ไหมล่ะ เป็นราศีนะ อันนี้ประมาณเนี้ย โอเค เลือกได้แล้วครับ เพราะว่าเขาบอกว่าอันนี้เนี่ย คือจะเป็นตัวของเทพเจ้าแห่งความรู้นะครับ องค์ความรู้ต่างๆอะไรเงี้ย ดูแลดูมีความรู้ดีครับ คือมันก็มีหลากหลายนะ พยายามอ่านเอาก็แล้วกันด้านซ้ายบน เช่นอันนี้เป็นเทพแห่งสงครามอะไรเงี้ยนะ อันนี้เป็นเทพแห่งความรักอะไรเงี้ยนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่เราแล้วกัน ผมเอาความรู้ก็แล้วกัน เพราะว่าจะเล่นพวกนักเวทนะ ซึ่งก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรหรอกก็เลือกไปเถอะ โอเค ก็น่าจะครบเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้เขาก็จะให้เราเลือกอาชีพเบื้องต้นนะครับ ซึ่งจุดเด่นของ Final Fantasy เนี่ย มันเปลี่ยนอาชีพข้ามไปไปมาๆได้นะ อย่างเช่น ID ที่ผมเล่นคราวที่แล้วอะถ้าเกิดใครจำได้ช่วงแรกผมเล่นนักเวทใช่ป่ะ แล้วผมก็เปลี่ยนไปเล่นพระเว้ย คือมันสลับสับเปลี่ยนได้อะแต่ว่าเราต้องไปทำ quest ใหม่อะไรใหม่ก็แล้วแต่อาชีพกันไปครับ งั้นเดี๋ยวเราไปดูคำอธิบายคร่าวๆของแต่ละอาชีพเลยกันแล้วกันนะครับ อย่าง Gladiator เนี่ย Gladiator นี่ก็คือเหมือนพวก Paladin อะก็คือจะเป็นพวกถือดงถือดาบอะไรอย่างงี้นะครับ แล้วก็อันนี้ Pugilist นะครับ Pugilist นี่เปรียบได้กับเสมือน Monk นะครับ ใช้อาวุธระยะประชิด ไม่ใช่ประชิดสิ ใช้สนับมือหรืออะไรเงี้ย ต่อยเตยอะไรเงี้ยนะฮะ แล้วก็อันนี้ครับ อ่านว่าอะไรเนี่ย Marauder นะครับ อันนี้ก็ประมาณ Warrior ครับ ใช้ขวานใหญ่ ใช้ขวานใหญ่อะไรงี้นะครับ Lancer ก็ตามชื่อเลยใช้หอกนะครับ ใครอยากจะเป็นนักรบมังกรอ่ะ เหมือนใน Final อะไรนะ ภาค4ป่ะ นั่นแหละ ก็คือต้องเล่นสายอาชีพนี้มาก่อนนะครับ Lancer ครับ แล้วก็ต่อไป Archer ก็ไม่ต้องพูดอะไรมากนะ Archer ก็นักธนู <laughs> แต่ว่ามันมีการเปลี่ยนคลาสด้วยนะ ซึ่งมันหลากหลายมากนะครับ มันหลากหลายมากจริง ส่วนอาชีพสายนักเวทกันบ้างครับ Conjurer ครับ อันนี้คือพวกพระนั่นเองนะครับ เป็น White Mage อ่ะพวกพระนะครับ แล้วก็นี้ไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่านะ Thaumaturge นะครับ ก็จะเป็น Black Mage นะครับ ใช้เวทมนต์พวกโจมตีอะไรอย่างงี้นะครับ ส่วน Arcanist อันนี้เป็น summon นะครับ ก็คือสาย summon เพราะนั้นอาชีพเบื้องต้นจะมีเท่านี้นะครับ แต่ว่ามันมีอีกนะ ถ้าเกิดผมจำไม่ผิดเล่นไปเลเวล10 เดี๋ยวมันจะมีอาชีพนินจาหรือ rogue อยู่ด้วยอ่ะ ถ้าจำไม่ผิดนะ <laughs> ขอโทษด้วยลืมไปนานแล้วนะฮะ โอเค งั้นอย่างที่บอกครับว่าเดี๋ยวผมเนี่ยจะเล่นนักเวทนะครับ ก็เป็น Thaumaturge เนาะ เริ่มเลยกันแล้วกันนะครับ ซึ่งการเลือกอาชีพเนี่ยมันจะส่งผลต่อสถานที่เกิดด้วยนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยเขาก็จะให้เราเลือก world เกิดจำได้ใช่ไหมครับ World เกิดเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปเล่นที่ทอนเบลลี่นะครับ เห็นไหมครับทอนเบลลี่ ก็คนไทยเยอะนะครับ จัดไปครับผม เอาละใส่ชื่อกันหน่อยครับ Shorty Bluejova ไม่รู้ซ้ำกับตัวเดิมหรือเปล่านะครับ forename กับ surname ก็ชื่อกับนามสกุลนั่นแหละครับ ลองดูดิ น่าจะได้นะ ID ที่แล้วผมใช้อะไรไปก็ไม่รู้ อ๋อ มันอยู่คนละเซิร์ฟเวอร์ เออใช้ได้ใช้ได้ เพราะนั้นเจอกันในเกมทักทายกันได้ พาไปเวลได้นะครับ เพราะว่า Final 14 นี่ ตอนที่ทำคลิปคราวที่แล้วนี่ล่อไป 20 คลิปเลยนะครับ ที่เรียกได้ว่าชอบมากจริงๆครับ โอเค เข้ามาสู่โลก Final Fantasy 14 กันอีกครั้งหลังจากที่ไม่ได้เข้ามานานมากแล้วนะครับ ก็อันนี้เขาสอนเรื่องของการบังคับเบื้องต้นนะ WASD เห็นไหมครับ แต่ A กับ D มันไม่ได้เป็นการ snap นะ ถ้าเกิด snap แบบ อันนี้ A กับ D มันหันซ้ายหันขวาไง ต้องกด E หรือกด Q ถ้าเกิดเราจะเดินแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นก็ไปตั้งที่คีย์บอร์ดกันละกัน ถ้าเกิดว่าใครไม่ถนัด อย่างผมคนนึงไม่ถนัดแล้ว เดี๋ยวต้องเปลี่ยน Q กับ E เป็นA กับตัว D แทนนะครับ ปรับเลยแล้วกันไหนๆก็เข้ามาแล้วครับ where where is where where ไหนๆก็ไหนๆนะครับ เอาละไปที่ตัวของ key bind นะครับ เสร็จแล้วก็มาปรับตรงนี้ใช่ไหมครับ Q กับ E แล้วก็จะเปลี่ยนเป็นตัว A ใช่ไหมครับกดตัว A เข้าไปแล้วกด Enter คลิกตัวนี้กดตัว D dog แล้วกดโอเค ส่วน Q กับ E ก็ท่านผู้ชมแล้วแต่จะปรับใหม่อันนี้แล้วแต่นะครับ โอเค apply เรียบร้อยครับ คราวนี้ WASD แล้วก็จะเป็นอย่างนี้แล้ว เราก็คลิกขวาหมุนมุมกล้องเอานะครับ เวลาเราจะเลี้ยวก็ไม่มีอะไรนะครับ เอาละทีนี้คุย quest ครับผม ดูตรงแผนที่อ่ะมันจะมีบอกว่าตอนนี้เราไปทำ quest อะไรบ้างนะครับอ่ะคุยเลยครับผม คลิกขวาคุยได้นะครับ accept เลย เริ่มรับ quest แรกของนาย Shorty ครับ ดูดิว่าวันนี้ผมจะเล่นจนถึงเปลี่ยนอาชีพได้ไหม บอกเลยว่าไม่ได้ครับ <laughs> สารภาพตรงนี้เลย ต้องใช้เวลาในการเล่นสักพัก โอเคครับผมรับ quest เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือด้านขวาครับมันจะมีโชว์ list เห็นไหมครับว่าเราต้องไปที่ไหนครับ ก็เดินตามไปหาที่มันมีสัญลักษณ์ตรงนี้ได้เลย คือมันไม่มีauto วิ่งนะเว้ย เราต้องวิ่งไปเองนะเกมเนี้ย ส่วนอันนี้ก็คือจะเป็นพวก hint ต่างๆ เวลาที่เราเพิ่งเจอระบบอะไรเป็นอย่างแรกนะครับ ใครที่เล่นเป็นอยู่แล้วติ๊กเอาออกไปได้เลยนะครับ ส่วนผมจำไม่ได้ไง ก็เลยให้เกมมันสอนนิดหน่อยก็แล้วกันนะครับ เอาล่ะเปิดดูแผนที่ซิตัว M นะครับ มันให้ไปไหนเอ่ย ให้ลงไปด้านล่างนะครับไป วิ่งไปเลยครับผม สวยงามครับ นี่คือเกมที่เปิดมาโหเป็น 10 ปีแล้วใช่ปะ ถ้าผมจำไม่ผิดอ่ะเป็น 10 ปีแล้วนะ มีการอัปเดตอยู่เรื่อยๆนะครับ ชอบมากเลยครับผม กราฟิกดูดี มีชาติตระกูลมาก เอาละคุยกับ quest ต่อนะครับ คลิกขวาเหมือนเดิม มีเนื้อเรื่องอะไรช่วงนี้ผมขอ skip เลยนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูแบบเร็วๆนะครับ เพราะว่าช่วงแรกก็เดิน quest อย่างเดียวอะก็ค่อนข้างน่าเบื่อนะครับ พูดไว้ตรงนี้เลยกันแล้วกันนะครับ เนื่องจากมันเป็นเกม MMO นะครับ แน่นอนเราชวนเพื่อนไปเล่นได้อยู่แล้วครับ แค่เข้ามาเซิร์ฟเวอร์เดียวกันอะไรเดียวกันเนี่ย เดินมาหาเพื่อนข้างๆกันครับ คลิกขวาได้เลยครับ แล้วก็จะมีเรื่องของการ invite to party แล้วก็เรื่องของการ add เพื่อนเห็นไหมครับ นะ หรือว่าจะ trade เดลของได้หมดนะครับ ได้หมดถ้าสดชื่นนะครับ หรือถ้าเกิดเพื่อนเราอยู่ไกลกันเนี่ยหาไม่เจอเนี่ย นี่คนนี้เขาทำอะไรเนี่ยคนนี้เขาจีบสาวใช่ไหม <laughs> โชว์ใหญ่เลย นั่นแหละดูด้านขวาล่างได้มันมีคำสั่งโซเชียลกับปาร์ตี้นั่นแหละครับ เพราะนั้นเราถ้าเกิดไม่ได้อยู่เมืองเดียวกันไง เผื่อเล่นคนละอาชีพอยู่คนละเมืองอะไรเงี้ย แล้วก็ player search ค้นหาได้เลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ แค่นี้แหละไม่มีอะไรสำหรับการเล่นนะฮะ ทีนี้เมื่อกี้ผมปลดล็อกอาชีพ Thaumaturge แล้วจากการคุย quest แรกเลยนะครับ ก็คลิกเข้าไปดูรายละเอียดได้นะอันนี้คือเขาบอกว่าเป็น element gate ครับผม ซึ่งมันจะมีไฟกับน้ำแข็งนะครับ เอาเป็นว่า 10 ปากว่าไม่เท่าตาเห็นครับ เดี๋ยวผมเดิน quest ไปจนกว่าจะถึงการต่อสู้กันละกัน ช่วงนี้ไม่มีอะไรเดิน quest อย่างเดียว กดตัว M ดูดิ มี quest อะไรบ้าง โอ้ อยู่ค่อนข้างไกลเหมือนกันนะเนี่ย อ่ะ ก็เดี๋ยวผมไปไล่เดิน quest ก่อนกันแล้วกันนะครับ คำแนะนำสำหรับการเดิน quest ในช่วงแรกนะครับ เนื่องจากมันเดินในเมืองเป็นส่วนใหญ่อะนะ ก็จะมี skill sprint นะครับ กดเท่ากับก็ได้ครับ หรือไปคลิกเอาก็ได้ มันก็จะช่วยลดระยะเวลาในการเดิน quest ได้นะครับ ก็ช่วงแรกเรายังไม่มีโจโกโบเคียนะ ก็ทำได้แค่นี้ครับผม กด sprint แล้วก็วิ่ง quest ไปกันยาวๆครับ ทีนี้เครื่องมือทุ่นแรงอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือการวิ่งอัตโนมัติครับ เกมนี้มีวิ่งอัตโนมัตินะ แต่มันไม่ได้วิ่ง quest ให้นะครับ เรากดตัว R ตัว R ที่แปลว่า run นั่นแหละครับ มันจะวิ่งไปด้านหน้าให้เราอย่างอัตโนมัติ โอเคเพราะฉะนั้นก็คือทำให้เราไม่ต้องกด W ค้างไว้นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับการเดิน quest ในช่วงแรกในเมืองเนี่ยบอกเลยว่ามันวิ่งไกลนิดหนึ่งอะนะ แต่จะว่าไปเนี่ยการเดิน quest บางทีก็มีปัญหาเหมือนกันสำหรับคนที่ไม่ค่อยถนัดภาษาอังกฤษนะครับ อย่าง quest ที่จะมีปัญหาช่วงแรกคือไอคนนี้ครับ ถ้าไม่อ่านจะไม่รู้เลยว่ามันให้พิมพ์คำว่า slash welcome ครับ slash แล้วก็ welcome เนี่ย <laughs> เราจะแสดง emotion แบบเนี้ยครับ ซึ่งเขาจะให้ไปทำกับ NPC หลายๆคนด้วยกันฮะดูด้านซ้ายเห็นไหมผมไม่นี่ไว้เรียบร้อยละ เปิดแผนที่ ดูไว้เลยครับว่าต้องไป welcome กับใครบ้างนะครับ นี่ใช่ไหมอ่ะ welcome ดิ ต้องคุยก่อนไหมลองคุยดูก่อนสิ เพราะว่ารายละเอียดมันนานแล้วผมก็ลืมไง อ่ะ พิมพ์ใหม่ welcome welcome ประมาณนี้นะครับก็คือจะมี quest อะไรที่มันแบบว่าน่าปวดหัวสำหรับผู้เล่นมือใหม่ด้วยนะครับ ก็เนี่ยเดี๋ยวผมขอทำ quest นี้เสร็จก่อน welcome ไป ส่วน quest อีกประเภทหนึ่งนะครับจะเป็นลักษณะของการเก็บของหรืออะไรอย่างเงี้ยเวลาเราไปส่งที่ NPC เนี่ยมันจะมีให้เราเลือกแบบนี้นะครับเราต้องกด hand over นะคลิกขวาก็ได้ครับหรือจะลากมาวางก็ได้ครับมันจะมีคำสั่ง hand over อยู่อันนี้ก็จะเป็นอีก quest หนึ่งนะครับที่ผู้เล่นอาจจะไม่รู้ว่าเขาให้ทำอะไรนะครับ ทีนี้พอเราเล่นไปสักพักหนึ่งนะครับเราจะเริ่มเคว้งแล้วว่าเฮ้ยต้องไปไหนดีวะ <laughs> คือ quest มันเยอะมากครับก็ตามสไตล์เกม MMO เนาะก็มันจะมีแบบเอ้ยเดี๋ยวก็มีขวาเดี๋ยวมีซ้ายไปไหนดีวะเนี่ย ให้สังเกตง่ายๆครับให้ดูด้านซ้ายบนอันนี้คือจะเป็นภารกิจหลักที่เรากำลังทำอยู่เราอาจจะดำเนินตามภารกิจหลักแล้วก็ quest ย่อยอื่นๆที่มันอยู่ในละแวกนั้นเราค่อยไปไล่ทำก็ได้อันนี้ก็แล้วแต่นะอย่าง quest หลักของผมไปด้านขวาเลเวล4แต่ตอนนี้ quest ที่ผมกำลังทำอยู่มันดันเป็นเลเวล6ไงเพราะนั้นเลยคิดว่าน่าจะกลับไป โซนเมืองก่อนกันแล้วกันถ้าเกิดปัญหาแบบนี้นะครับเราสามารถ warp กลับเมืองได้นะ cooldown จะนานนิดนึงนะครับแต่ก็ดีกว่าวิ่งกลับอ่ะ จะได้ไปเดิน quest ให้มันถูกต้องนะครับไป ในที่สุดก็เดินทางมาถึง quest ที่ต้องต่อสู้แล้วนะครับอ่ะล็อกเป้าหมายเลยกด Tab นะครับแล้วใช้ skill ได้เลยไป อลังการงานสร้างครับผมโคตรชอบเลย จัดมาจัดมา ตอนแรกมีแค่2 skill ไงเดี๋ยวเล่นไปเรื่อยๆก่อน สะใจจริงๆชอบมากเลยครับ ของไม่ต้องเก็บเองนะของมันเด้งเข้าตัวนะครับ ไฟรัวๆไฟรัวๆไฟรัวๆต้องศึกษาด้วยนะ monster ตัวไหนแพ้อะไรอุ้ยเต่ายักษ์ เวล12ไม่ไหวนะ <laughs> ไม่ไหวนะ เข้าไปใกล้ๆนี่มันเดินเข้ามาหาเลย ใช้น้ำแข็งรัวๆไปครับผมลืมเรื่องเกจน้ำแข็งเลยเนาะน้ำแข็งกับไฟอ่ะใช้ skill ท่าไหนไปเรื่อยๆก็เลยก็ได้นะครับ เราใช้ทีละท่าท่าท่าไปก่อน ไป มันจะแรงขึ้นเรื่อยๆเห็นไหมครับเมื่อกี้ผมใช้สลับธาตุไงมันเลยไม่แรงไง มันจะเป็นโบนัสของมันครับเพราะนั้นก็ศึกษาก่อนแล้วกันว่าศัตรูมันแพ้อะไรนะครับแล้วเราก็ใช้ท่านั้นนะเข้าไปรัวๆเลยนี่คือ Thaumaturge นะอาชีพอื่นไม่เหมือนกันนะครับ level up ว่ะ ตื้อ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  โอเคครับ skill ใหม่มาแล้วครับ skill ที่3นะครับผมเขาบอกว่าเอาไว้สลับเจ้าตัวเนี่ยครับเผื่อเวลาเราจะเปลี่ยนไปยิงธาตุไฟ นี่เห็นไหมมันก็จะสลับได้นะครับ จะได้ไม่ได้สูญเสียโบนัสนั่นเองโอ้โห แจ่มเลย เผื่อเรายิงเฮ้ยเวทนี้ไม่เข้านี่หว่าเราก็สลับฟุบอะไรอย่างงี้เป็นต้นนะครับ ตูมอย่างรุนแรงครับผม โอ้โหสะใจจริงเว้ย เอาละเหลือตัวอะไรอีกบ้างวะเนี่ยดู quest ดิ ก็อยู่แถวนี้เนาะ สะใจจริงๆ อ๋อแล้วก็เวลาเราเล่นๆไปเล่นมาครับมันจะมี map ที่เป็นอย่างนี้เลยนะมันเป็นอีเวนต์อะ เข้าไปมันเหมือนกับเป็นโซนอีเวนต์นะให้เข้าไปช่วยกันทำ quest นะครับบางทีก็มีบอสมีอะไรเงี้ยก็เก็บเวลกับไอโซนพวกนี้ก็ได้นะ เดี๋ยวค่อยหาบรรยากาศให้ดูกันแล้วกัน หามอน quest ก่อน อยู่ไหนวะ พวกนี้ข้ามหมดแล้วเนาะ นี่เจอละนี่ Snapping Shrill เก็บเกรดใหม่ครับผม ไปมันใช้ MP มากขึ้นด้วยนะถ้าเกิดเราใช้ท่าเดิมรัวๆรัวๆไปอ่ะมันเก็บ stack ไว้เนาะ นี่ ไปต้องเก็บหนังตัวนี้5อันเนี่ย แรงจงแรงขึ้นแรงขึ้นเรื่อยๆ ทีนี้ปัญหาของผมคือพอใช้เวทไฟไปสักพักหนึ่งอ่ะมานามันหมดเร็วไง ทำให้เราต้องหยุดเล่นบ่อยอะไรเงี้ยก็ผมใช้วิธีนี้ครับ ก่อนที่มานาจะหมดผมเปลี่ยนเป็นกดเลข3นะเปลี่ยนเป็นเอา buff ธาตุน้ำ แล้วก็ใช้ธาตุน้ำแข็งโจมตีแทนซึ่งธาตุน้ำแข็งมันใช้ มานาน้อยกว่าเนี่ยเห็นไหมมานาผมกลับมาเต็มแล้วเห็นไหมครับคราวนี้แหละผมก็กดเลข3ใหม่แล้วก็ยิงเวทไฟต่อไฟมันแรงกว่าแต่มานามันหมดไวเพราะฉะนั้นเราจำเป็นจะต้องบริหารจัดการเรื่องเหล่านี้ครับสำหรับคนที่เล่นธรรมทักษ์ในช่วงแรกนะ ก็มานาจะหมดปุ๊บกดเลข3แล้วก็ไปเปลี่ยนไปใช้เวทน้ำแข็งแทนอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ เนี่ยเห็นไหมเปลี่ยนปุ๊บ คราวนี้มานาก็จะเด้งเห็นไหมครับก็ใช้วิธีนี้ไปก่อนนะครับในการบริหารจัดการมานานะครับ หลังจากที่ทำ quest เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเรื่องของการใส่ item กันนะครับบางคนอาจงงว่าอ้าวเปิดกระเป๋ามากดตัว I ขึ้นมาแล้วเนี่ยทำไมไม่เห็นมีของให้ใส่เลยนะครับก็มี2วิธีครับวิธีแรกคือกด Ctrl I มันจะเปิดตัวนี้ขึ้นมานะครับ Ctrl I หรือให้ท่านผู้ชมกดตัว C ก็ได้นะเวลาเราเปิดดูรายละเอียดเกี่ยวกับตัวละครกดตัว C ใช่ไหมแล้วเราคลิกบริเวณ item ครับมันก็จะเปิดอันนี้มาเช่นเดียวกันหรือเราไปดูด้านขวาล่างก็ได้ Character แล้วก็มันจะมีตัวของ Armory Chest อยู่ นั่นแหละนะครับเสร็จแล้วเราจะใส่ก็คลิกขวาก็ได้ครับกด Equip นี่แบบนี้เป็นต้นนะครับช่วงแรกมาก็ของก็จะบ้านๆนิดนึงนะครับก็อันนี้ก็คือเผื่อบางคนหาไม่เจอเนาะก็พูดเผื่อๆไว้นะครับอะไรที่นึกออกก็พยายามจะเล่าสู่กันฟังใช้คำนี้กันแล้วกันนะครับก็เผื่อใครมาใหม่จริงๆสดๆจริงๆนะครับ พูดถึงเรื่อง costume มาแล้วก็อดสงสัยไม่ได้นะครับว่ามันจะแจ่มขนาดไหนแต่คือผมเคยเห็นนะ costume ใน Final 14 เนี่ยมันอลังการแล้วก็ยิ่งใหญ่มากครับมีหลายอันมากๆรวมไปถึงสัตว์ขี่ด้วยนะเมื่อกี้ผมเห็นคนโอ้โห คือขี่สัตว์บินกันแล้วอ่ะก็เข้าใจว่าเขาน่าจะเปย์นะเดี๋ยวเราไปดูร้านค้าหน่อยดีกว่าเดี๋ยวหาก่อน ผมสารภาพตรงๆว่าผมหาในเกมไม่เจอว่ะหาไม่เจอจริงๆก็คือ search Google มาปรากฏว่ามันปรากฏเว็บ Final Fantasy 14 Online Store ขึ้นมานะครับก็สามารถสั่งซื้อได้นะครับแต่ว่าต้องล็อกอินก่อนนะต้องมีบัตรเครดิตผูกอะไรให้เรียบร้อยนะครับล็อกอินอะไรให้เรียบร้อยก่อนเลยนะก็สามารถเข้ามาดูของที่เขามีขายได้เดี๋ยวผมจะทิ้งเว็บไว้ให้ด้วยด้านใต้คลิปครับดูได้ด้วยนะ Best Seller แจ่มที่สุดโอ้โหดูดิเปลี่ยนอันนี้น่าจะเปลี่ยนคลาสไปเลยนะเนี่ย แล้วก็มีพวกสัตว์ขี่ด้วยสัตว์ขี่เกมนี้มันบินได้ด้วยนะแต่มอเตอร์ไซค์ไม่น่าจะบินได้นะ ก็เมื่อกี้ผมเห็นคนขี่สัตว์ไอตัวเมื่อกี้แหละคนที่เขาใส่ชุดว่ายน้ำเมื่อกี้เขาขี่แบบเป็นยุงอะแล้วมันก็โหนบินไปบินมาคือแบบเกรียนดีอะไรเงี้ยเราลองหาดูในเว็บดูก็ได้นะว่ามีอะไรที่น่าสนใจนะจะได้ซื้อหรือว่าชุดว่ายน้ำอย่างเมื่อกี้เนาะ ก็น่าสนใจดีครับมันมีเพียบเลยนะ ดูดิแล้วก็มีสัตว์ขี่สำหรับขี่คนเดียวขี่2คนเกมนี้มันขี่2คนได้ด้วยนะ โอ้น่าสนใจมากๆครับก็เอาเป็นว่าใครสนใจอันไหนอ่ะก็เข้าไปในเว็บไซต์ที่ผมทิ้งไว้ให้ก็แล้วกันครับโอ้นี่ไงม้าของโอดิน โอ้ สุดยอดไปเลยอ่ะ แล้วมี3ไซส์ด้วยคือมันตามขนาดของตัวละครอ่ะนะเฮ้ยน่าสนใจเลยว่ะโอ้ผมว่าเสียตังค์แน่เลยเกมนี้ <laughs> คือเลเวล60เดี๋ยวต้องเสียรายเดือนด้วยนะแล้วต้องมาเสียซื้อ costume ซื้อสัตว์ขี่อะไรแบบนี้ด้วยเปย์เลยเปย์เลยแต่ว่า Final 14 เนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดมันไม่มีไอเทม Pay to Win นะไม่มีแต่ costume สวยงามนู่นนั่นเนี่ยครับเพราะว่ามันเป็นเกมที่ต้องเสียเงินแล้วอะ ในการเข้าไปเล่นอ่ะเนาะเพราะฉะนั้นก็มันจะไม่มีของพวกไอเทม Pay to Win อะไรแบบนั้นถ้ามีก็แสดงว่าผมตกข่าวไปแล้วนะครับก็มาช่วยกัน confirm หน่อยก็แล้วกันเนาะ ไหนๆก็ไหนๆแล้วลองซื้อดูดิอ่ะอันนี้คือผม login เรียบร้อยแล้วนะครับพอดีผมเป็นญี่ปุ่นนะก็ไม่เป็นไรก็เดี๋ยวดูปุ่มเอาก็แล้วกันพยายามจะ translate เป็นอังกฤษให้ ลองซื้อดูนะครับ add to cart นะครับเขาบอกว่าอ้าว account ฟรีใช้ไม่ได้ว่ะมันจำเป็นจะต้องไปจ่ายตังก่อนก็คือพูดง่ายๆคือต้องซื้อก่อน account ฟรีใช้ไม่ได้เว้ยแล้วเขาก็ให้เป็น login ที่ Mock Station โดยอ่ะงั้นตามไปเลยกันแล้วกันครับเผื่อบางคนอยากเติมเงินจริงๆมันจะต้องซื้อเกมก่อนนะครับเอาไปที่ Mock Station แล้วกันนะครับพอมาที่ Mock Station นะครับเขาก็จะให้เราล็อกอินอีกนะครับก็ใช้ Square Enix ID ก็คือเหมือนเดิมเลยนะครับก็ล็อกอินให้เรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้วท่านผู้ชมจะเจอหน้าตาแบบนี้นะครับก็ให้กดตัวนี้นะถ้าเกิดใครเป็นภาษาอังกฤษมันก็คงเขียนไว้ชัดเจนอยู่แล้วนะครับว่าให้กดตัวนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับเขาก็จะรู้ว่าเราเนี่ยชื่ออะไรนะครับเล่นอยู่ที่เซิร์ฟเวอร์อะไรแล้วก็เล่นที่ไหนก็คือรู้ด้วยว่าเราเล่นผ่านระบบ Steam แต่ระบบ Steam เนี่ยผมลองกดดูแล้วนะครับมันบอกว่าซื้อไม่ได้ครับคือผมจะซื้อตัว Airtime อ่ะใน Steam มันไม่ให้ซื้อเว้ยไม่รู้ทำไมเหมือนกันถ้าเกิดใครซื้อได้ก็ซื้อผ่าน Steam แล้วกันนะของผมซื้อไม่ได้แต่ทีนี้มันจะมีอีกวิธีหนึ่งนะครับก็คือกรอก item code นะครับก็คือเราต้องไปซื้อมาจากข้างนอกด้วยกระบวนการไหนก็แล้วแต่นะครับแต่มันมีขายอยู่ในเว็บ GG Key Store ถ้าผมจำไม่ผิดนะเดี๋ยวผมลองเปิดดูก่อนแต่ว่า Square Enix Account ของท่านผู้ชมจะต้องเป็น US หรือว่ายุโรปเท่านั้น ซึ่งตอนผมสอนสมัครอ่ะผมสอนเป็น US เพราะฉะนั้นไม่น่ามีปัญหาก็สามารถมาซื้อได้นะครับ มันก็จะมีแพ็กเกจต่างๆ ตามเว็บไซต์ของเขาอ่ะ อย่างเช่น สมมุติผมจะเอาแต่วันก็แล้วกันก็คือ 60 วันใช่ไหมครับ ก็เข้าสู่ระบบเพื่อซื้อได้เลย ซึ่งอันนี้เป็นภาษาไทยนะครับ ไม่จำเป็นต้องใช้บัตรเครดิตด้วย เราสามารถใช้ตัวของบัตรทรูครับ กรอกข้อมูลเพื่อที่จะทำการสั่งซื้อได้จากเว็บไซต์นี้เลย ถ้ามีอะไรสงสัยเพิ่มเติมถามที่เว็บไซต์นี้ได้นะครับ เขายินดีที่จะตอบแน่นอนนะครับ เพื่อที่จะให้ท่านผู้ชมเนี่ยเติมเงินให้เขาไง <laughs> นั่นแหละ พอเราได้คีย์มาแล้วเนี่ยเราก็กลับไปที่เว็บเมื่อกี้แล้วมากรอกตรงนี้นะครับ มันก็จะ เลือกขึ้นมาให้ตกลงด้วยนะครับ อันนี้ผมตกลงก่อนแล้วกัน โอเคเนี่ยแหละ แล้วเราก็มาใส่กรอกโค้ดตรงนี้นะครับ แล้วก็กดตกลงไปก็ทำตาม step ไปเรื่อยๆกันแล้วกันนะครับสำหรับการเติม Airtime นะครับ ก็คิดว่าพอเราเติม Airtime เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็ไอเว็บไซต์ที่เราจะซื้อของเนี่ย มันก็น่าจะซื้อได้แล้วแหละ ถ้าเกิดว่าเราเติมเงินเป็น Airtime เรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดจะซื้อก็คือตัวบนนะ ด้านล่างมันเป็นส่ง gift นะครับ ส่ง gift ให้เพื่อนได้ด้วยนั่นแหละก็ซื้อตัวนี้ได้เลย แล้วมันก็จะเข้าสู่กระบวนการผูกบัตรเครดิตอะไรก็ว่ากันไป อันนี้ต้องขอโทษด้วยที่สาธิตให้ดูไม่ได้นะครับ แล้วก็มันเป็นภาษาญี่ปุ่นด้วย แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆ สมัครเป็น ID US อยู่แล้วอ่ะมันเป็นภาษาอังกฤษ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลนะไม่ต้องกังวลนะ เปิด Google Translate เอาก็ได้นะครับ เอาล่ะนี่คือเป็นบรรยากาศเบื้องต้นของ Final Fantasy 14 Online นะครับ ก็เรียกได้ว่าคิดถึงจึงกลับมานะครับ แต่ว่า หลายอย่างผมก็ลืมไปแล้วแหละนะ ก็ต้องแบบนะค่อยๆเล่น ค่อยๆอาศัยแบบ มั่วๆไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็เดี๋ยวไปหา guideline เอาจากใน Google เอากันแล้วกันนะครับเผื่อติดอะไรเนาะหลังจากนี้ทำอะไรต่อก็คือเดิน quest ไปเรื่อยๆแหละ แต่พอเราเลเวลประมาณ 10 หรือ 20 วะ เออ นั่นแหละมันจะมีการแบบเลือกอาชีพ up class ขึ้นไปได้ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นก็บรรยากาศช่วงแรกคงมีเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าเกิดมีโอกาสก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ ถ้ามีโอกาสนะสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ